สวัสดีครับ เราก็มาทำรายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกราคมกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ มกราเรารับคืนเมล็ดถั่วเขียวจำนวน หนึ่ง ตัน จากเชนเซนไทยฟราแกนไลท์อ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สาม และออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้านะครับ เราก็จะไปลงในระบบบัญชีนะครับ ซึ่งรายการค้าที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากการขายของเรานะครับ ซึ่งเราจะลดยอด เราจะลดหนี้ให้กับลูกค้าของเรานะครับ นะครับ ลดหนี้ขายเชื่อ ซึ่งเราจะใช้เล่มเอกสารคือใบลดหนี้ค่าสินค้าหนึ่งเชื่อนะครับ กดโอเค แล้วเราก็เพิ่มรายการค้าในใบลดหนี้ของเรานะครับ เลขที่และเลขที่อ้างอิงก็ให้ระบบรันให้เราอัตโนมัตินะครับ วันที่ในเอกสารของเราคือ ยี่สิบ ศูนย์หนึ่ง ปีหกศูนย์ รหัสลูกค้าของเราเราก็เลือก เชนเซนไทยฟราแกตไลท์นะครับ ลอยโดยลูกหนี้ของเราเป็นหนี้เราอยู่ สี่แสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ กดตกลง ซึ่งเราจะใช้เอกสารอ้างอิงของเราก็คือเราต้องการค้นหาเลขที่ของเรานะครับ เลขที่ภายในครับ เราก็ต้องใส่จุด enter ซึ่งเล่มเอกสารที่เราต้องการก็คือ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สาม นะครับ ซึ่งเป็นรายการค้าของวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ กด enter ระบบจะถามว่าต้องการลดจำนวนสินค้าที่ทำรายการค้าในวันที่ สิบสี่ ใช่ไหมครับ เราก็ตอบว่า yes ซึ่งเรารับคืนเพียงแค่เมล็ดถั่วเขียวจำนวน หนึ่ง ตันนะครับ ข้าวหอมมะลินี้เราไม่ได้รับคืนนะครับ เราก็ลบเลือกลบสินค้านี้ออกไปนะครับ ส่วนเมล็ดถั่วเขียวนี้เดิมทีเราขายไป สาม ตันนะครับ แต่เรารับคืนกลับมา หนึ่ง ตัน เราก็แก้ไขตัวเลขเป็น หนึ่ง ตัน แล้วเราก็กด เอฟ สิบ บันทึก และระบบก็จะให้เราระบุจำนวนนะครับ เราก็กดโอเค แล้วระบบก็จะลงบัญชีให้เราอัตโนมัตินะครับ รายการค้าประจำวันที่ ยี่สิบ เรารับคืนสินค้าเมล็ดถั่วเขียว หนึ่ง ตันนะครับ แล้วกด เอฟ สิบ บันทึก เราจะไม่พิมพ์ใบลดหนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นการทำงานจริงๆ เราก็ต้องออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้าของเรานะครับ กด cancel เราก็จบรายการค้าประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ ขอบคุณครับ